อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
บ้านปีเนมูดอ หมู่ที่ 10 ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส คำขวัญของหมู่บ้านปีเนมูดอ หมู่บ้านพระราชดำริ ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ชุมชนมีสุขด้วยศาสนานำพา รักษาสิ่งแวดล้อม น้อมนำจิตอาสา สร้างสมานสามัคคี สุขภาพดีมีน้ำใจ เด่นสง่าศาลาสองงาน อยู่เคียงข้างต้นไม้ของพ่อ ประวัติหมู่บ้าน บ้านปีเนมูดอ หมู่ที่ 10 ตำบลบูกิต ตั้งอยู่บริเวณภูเขาตะเว ซึ่งประวัติความเป็นมานั้น เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านบาตาบาเซ หมู่ที่ 6 ได้แยกออกมาเป็นหมู่ที่ 10 เมื่อปี พ.ศ. 2523 ได้ตั้งชื่อว่า บ้านปีเนมูดอ บ้านปีเนมูดอ มีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือ ติดต่อกับหมู่ที่ 11 บ้านกำปงบารู ทิศใต้ ติดต่อกับหมู่ที่ 13 บ้านไอกูเลง ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอสุไหงปาดี และทิศตะวันตก ติดต่อกับหมู่ที่ 6 บ้านบาตาบาเซ บ้านปีเนมูดอตั้งอยู่ในเขตการปกครองขององค์กรบริหารส่วนตำบลบูกิต อยู่ห่างจากตัวอำเภอระยะทาง 8 กิโลเมตร และห่างจากตัวจังหวัดระยะทาง 38 กิโลเมตร หมู่บ้านปิเนมูดอได้แบ่งโซนรับผิดชอบของคณะกรรมการหมู่บ้านเป็น 7 โซน มีจำนวนครัวเรือน 151 ครัวเรือน จำนวนประชากร 751 คน แยกเป็นชาย 374 คน แยกเป็นหญิง 377 คน ในชุมชนบ้านปิเนมูดอนับถือศาสนาอิสลาม 100%
บ้านปิเนมูดอได้ยึดหลักกฎหมาย ความมีเหตุผล และสันติวิธี มีการปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อความสงบเรียบร้อย การปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค เคารพความเท่าเทียมกัน และพยายามที่จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกัน โดยความแบ่งปัน เอื้อเฟื้อต่อกัน และจะไม่ใช้ความรุนแรงเมื่อเกิดความขัดแย้ง นอกจากนี้บ้านปิเนมูดอ เราก็ยังมีธรรมนูญชุมชน หรือฮุกมปะกัต กติกาของหมู่บ้าน หรือฮุกมปะกัต มีดังนี้ 1. การลักขโมย 2. การฉ้อโกง 3. การทะเลาะวิวาท 4. เรื่องชู้สาว 5. ห้ามเล่นพนันทุกชนิด 6. ยาเสพติดห้ามจำหน่าย 7. การเลี้ยงสัตว์ หากสัตว์เลี้ยงเข้าไปทำความเสียหายในสวนหรือทรัพย์สินของผู้อื่น เจ้าของสัตว์เลี้ยงจะต้องชดใช้ความเสียหายตามความเหมาะสม หรือตามการพิจารณาของคณะกรรมการหมู่บ้าน 8. การละหมาดห้าเวลาที่มัสยิดหรือมัดรอซะห์ มีการเรียนอัลกุรอาน เรียนศาสนาที่มัสยิด ผู้นำชุมชนจะต้องปฏิบัติเป็นแบบอย่าง บ้านปิเนมูดอได้มีการขับเคลื่อนหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ตามแนวทางดังนี้ 1. มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ด้วยกิจกรรมสามสร้างได้แก่ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ เช่น เป็ด ไก่ ปลา เพื่อใช้บริโภคภายในครัวเรือน เรียนรู้การแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อถนอมอาหารจากผลผลิตที่มีมากในฤดูกาล เช่น การทำปลาส้ม การทำไข่เค็ม การทำสะตอดอง การทำกล้วยตากไว้รับประทานในช่วงนอกฤดู เพื่อเป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ด้วยการสนับสนุนและรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนมีการบริหารขยะ ด้วยการลดขยะ ใช้ถุงผ้า ลดการใช้ถุงพลาสติก การรีไซเคิลขยะนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่น การใช้ล้อรถยนต์เก่ามาทำเป็นกระถางปลูกผักสวนครัว จัดทำถังขยะเปียกครบทุกครัวเรือน 100% และมีการนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการใส่พืชผักสวนครัวที่ปลูกอยู่ในครัวเรือน เพื่อลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดบ้านเรือนให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ เพื่อสุขอนามัยของคนในครัวเรือน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยประชาชนในหมู่บ้านปีเนมูดอมีการปฏิบัติศาสนกิจ ด้วยการละหมาดวันละห้าเวลา และละหมาดร่วมกันในวันศุกร์เป็นประจำ ซึ่งเป็นวิถีปกติของคนในพื้นที่ มีการร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ ในพื้นที่สาธารณะของชุมชนอยู่เสมอ เช่น ร่วมกันพัฒนามัสยิด พัฒนาศาลาทรงงาน พัฒนาอ่างเก็บน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้านออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงในทุกช่วงวัย เช่น การเล่นฟุตบอลระหว่างเยาวชนและผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน การจัดกีฬาป้องกันยาเสพติด และการออกกำลังกายของกลุ่มสตรีในหมู่บ้าน เป็นต้น 2. มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ หมู่บ้านปีเนมูดอมีกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน โดยการจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นคุ้มบ้าน ดูแลการบริหารจัดการตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีการใช้ข้อมูลในพื้นที่ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งข้อมูล จปฐ. ข้อมูล กชช. 2 ค ข้อมูลด้านเกษตร ข้อมูลด้านความมั่นคง และข้อมูลด้านเศรษฐกิจ ในการบูรณาการจัดทำแผนชุมชน เพื่อใช้พัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำเวทีประชาคม เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการวางแผนและการตัดสินใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมของหมู่บ้านทุกกิจกรรม มีการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการบริหารจัดการและพัฒนาหมู่บ้าน เช่น การจัดทำระบบประปาหมู่บ้านเชื่อมโยงกับอ่างเก็บน้ำบ้านปีเนมูดอ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการตามพระราชดำริ มีการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีด้านการเกษตรที่ทันสมัยและเหมาะสมกับพื้นที่ เช่น ตู้อบลมร้อนในการตากผลผลิต เช่น ตากส้มแขก และตากกล้วย เป็นต้น 3. มีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง บ้านปีเนมูดอมีกลุ่มอาชีพและกองทุนชุมชนดังนี้ 1. กองทุนหมู่บ้าน 2. กองทุนกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือ อพป. 3. กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์บ้านปีเนมูดอ 4. กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ. 5. กลุ่มแม่บ้านปีเนมูดอ 6. กลุ่มเกษตรในโครงการพัฒนาบ้านปีเนมูดออันเนื่องมาจากพระราชดำริ 7. กลุ่มเยาวชนบ้านปีเนมูดอ 8. กลุ่มคณะกรรมการบริหารกิจการและบำรุงระบบประปาหมู่บ้าน 9. กลุ่มคณะกรรมการมัสยิดบ้านปีเนมูดอ 10. กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม. 11. กลุ่มจาลานันบารูบ้านปีเนมูดอ 12. กองทุนสัจจะบ้านปีเนมูดอ และ 13. กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านปีเนมูดอ ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีคณะกรรมการและสมาชิกของกลุ่มบริหารจัดการกลุ่มตามหลักธรรมาภิบาล สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิกกลุ่ม และมีการแบ่งปันผลกำไรจากกลุ่ม จัดเป็นสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ ดังนี้ 1. มีทุนในการฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับสมาชิกในหมู่บ้านที่เสียชีวิตรายละ 5,000 บาท 2. มีการจัดสวัสดิการกระเช้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง คนชราที่ยากจนในหมู่บ้าน ปีละ 10 ราย รายละ 500 บาท 3. มีการจัดกิจกรรมจำหน่ายอาหารทุกวันศุกร์ และสมทบทุนเพิ่มเติมจากผู้นำชุมชน และผู้มีจิตศรัทธาเพื่อนำกำไรและรายได้เป็นค่าอาหารให้แก่เด็กโรงเรียนตาดีกาในหมู่บ้านปีละ 50,000 บาท
4. มีการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน บ้านปีเนมูดอได้จัดทำการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบตามเกณฑ์ของกรมการพัฒนาชุมชนครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม 2566 โดยมีระดับการประเมินหมู่บ้านอยู่ในระดับอยู่ดี กินดี
5. มีโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาหมู่บ้าน เนื่องจากหมู่บ้านปีเนมูดอมีสตรีที่รับตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่เป็นจำนวนมาก ประมาณ 25 ราย ซึ่งทำให้มีเศษผ้าเหลือใช้เกิดขึ้นอย่างมากมายในพื้นที่ ซึ่งเดิมมักจะถูกนำมาทำลายด้วยการเผา สร้างมลภาวะให้เกิดขึ้นในชุมชน ทางสตรีหมู่บ้านปีเนมูดอจึงได้ร่วมกลุ่มกันจัดทำโครงการ กลุ่มอาชีพสตรีทำพรมเช็ดเท้า โดยใช้เศษผ้าที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้า มาแปรรูปเป็นพรมเช็ดเท้า โดยสตรีในหมู่บ้านได้ร่วมลงทุนเป็นทุนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ ในการจัดทำพรมเช็ดเท้า และได้รับการสนับสนุนต่อยอดจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเจาะไอร้อง ในการส่งเสริมสัมมาชีพ ชุมชนได้จัดหาวิทยากรมาสอน เพื่อพัฒนารูปแบบให้มีความหลากหลาย และสนับสนุนทุนวัสดุอุปกรณ์ในการจัดทำพรมเช็ดเท้าเพิ่มเติม ซึ่งจากการดำเนินโครงการดังกล่าว นอกจากจะเป็นการแก้ปัญหาลดมลพิษจากการเผาเศษผ้าแล้ว ยังเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกกลุ่มสตรีอีกด้วย เป้าหมายการพัฒนาหมู่บ้านปีเนมูดอ 1. ให้ทุกครัวเรือนน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นวิถีชีวิตประจำวัน 2. ให้ทุกครัวเรือนมีการออม 3. ให้ทุกครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติด 4. ให้ทุกครัวเรือนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน และ 5. ให้ทุกครัวเรือนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข